ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มาพบกันเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางหวยฮานอยนะคะ ประจำวันที่ 9 มกราคม 2564 นะคะ มาพบกับหนูน้อยเช่นเคยนะคะ เราก็มาดูผลของเมื่อวานกันก่อนนะคะ มาเบิ่งผลของเมื่อวานกันก่อนเด้อจ้าเด้อ ผลของเมื่อวานเนาะจ้ะ ฮานอยรอบพิเศษ กับรอบปกติกับบ่มาเนาะจ้ะเนาะ มาแค่เด่น รอบพิเศษมาแค่เด่นเนาะจ้ะ เด่นหา 3บ่มาเลย รอบปกติบ่มาเนาะจ้ะเนาะ รอบ VIP มาอยู่เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่า เข้าที่ชุดกันเนาะจ้ะ ชุดบ่เน้นอีกแล้ว 02 ตกกลับ ออก 420 เนาะจ้ะ 420 ในตารางมาเหมิดเนาะจ้ะเนาะ 420 ผลของเมื่อวานเด้อจ้ะนี่เด้อ ผลของเมื่อวาน รอบเฉพาะกิจบ่มาเลยเด้อจ้ะเมื่อวานนี้ บ่เข้า เข้ารอบเดียวเนาะจ้ะเมื่อวานนี้รอบ VIP เข้าที่ชุดกันเนาะจ้ะเนาะ ชุดเน้นบ่มาจักชุด มาเบิ่งแนวทางของมื้อนี้กันต่อเลยเนาะจ้ะเนาะ แนวทางหวยฮานอยนะคะ ประจำวันที่ 9 มกราคม 2564 นะคะ หวยฮานอยรวมเด้อจ้า รวม3รอบ รอบปกติ VIP รอบพิเศษนะจ๊ะเนาะ ส่วนรอบเฉพาะกิจนั่น แล้วแต่ผู้ใดสิอยากเล่นเนาะจ้ะเนาะ เล่นได้คือกันมาดีคือกันเนาะจ้ะรอบนั้นแต่ว่ามื้อนี้หลุดบ่โดนเนาะจ้ะรอบนั้นส่วนมากเขาสิเข้าอยู่ เลขเด่นในตารางมื้อนี้เด้อจ้า7 8 9 1 2 0นะคะมี FC เพิ่นว่าขอหาโตได้บ่ว่าซั่น มันมีเป็นบางมืออยู่เด้อจ้าที่แอดได้มาหาโตแต่ว่า ในตารางมี6โตเนาะจ้ะเนาะ แอดเฮ็ดได้6โต ถ้าอยากได้หาโตให้ตัดออกเองเนาะจ้ะเนาะ ให้ตัดโตที่ เจ้าของบ่มักนั่นล่ะ ออก เบิ่งไปก่อนเด้อจ้ะเด้อเข้ามาใหม่ๆท่านใดที่เข้ามาใหม่เนาะจ้ะเบิ่งไปก่อนเนาะจ้ะเนาะ ให้เบิ่งไปก่อนว่า เขาสิมาลักษณะใดเนาะจ้ะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อจ้ะเด้อ ให้ท่านผู้ชม ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อจ้ะเด้อเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะจ้ะเนาะ แอดให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อจ้ะเด้อนำตัวเลขไปใส่อย่างมีสติเด้อจ้ะเด้อ เล่นแค่พอสนุกนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ และนำตัวเลขไปใช้อย่างมีสตินะคะ เด่น7รอง8นะคะ จับชุดกะสิในตารางนี่เราจะมาจับแอร์กะสิเอาในตารางนี่มาจับให้ ชุดเด่น80บ่แม่นแอดเขียนผิดแล้วเด้อบัดนี้เดี๋ยว89 89 81 82 80เนาะจ้ะเนาะ80แอดจะข้ามไป ชุดกัน ศูนย์ติดมาอีกแล้วนะจ๊ะ สิมาอีกบ่ศูนย์เข้ามาหลายรอบแล้ว7-8มื้อ มื้อนี้สิเป็นมื้อที่8บ่นะจ๊ะเนาะศูนย์ สิศูนย์หยังเนาะจ๊ะเนาะ สิมีศูนย์หยัง สวัสดีท่านที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ ท่านใดที่เข้ามาใหม่นะคะ ถ้าชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์ ให้กำลังใจหนูน้อยด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ สิได้บ่พลาดคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำ กะสิบ่ได้พลาดคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ เวลาหนูน้อยลงคลิป กะสิแจ้งเตือน เลยนะจ๊ะ อย่าลืมไปกดติดตามเพจหนูน้อยไว้เด้อจ้า หนูน้อยลืมบอก ถ้าช่อง YouTube มีปัญหาอิหยังเกิดขึ้นสิได้นำหากันพ้อเนาะจ้าเนาะ นำหากันพ้อทางเพจ ชื่อเพจหนูน้อย ชื่อเพจหนูน้อยแฟนเพจเด้อจ้าเด้อ ไปกดติดตามไว้ได้เด้อจ้าเด้อ หนูน้อยเข้าไปทุกมื้อละจ้าในเพจ เข้าไปทักทายกันทุกมื้อเนาะจ้าเนาะ เน้น ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ